เอสำหรับต่อนนี้ไปก็ขอพูดสรุปในความการปฏิบัติเพื่อพระอนาคามีมัตเพื่อถึงความพระอนาคามีผลซน <c oughs> สำหรับพระนาคามีตัดสนโยนสองคือกรมฉันทะกับปฏิฆะกามฉันทะ เราใช้สมถะควบ้วยกายตามละสติแล่าสุขกรรมฐานให้เกิดปนิพิทายานความเบื่อหน่ายในรูปร่างของคนและสัตว์และวัตถุโดยใช้ปัญญาพิจารณาหาความเป็นจริงเ่าสภาวะทั้งหลายเหล่านี้เต็มไปด้วยความสกปรกโสโคร ไม่มีร่างกายของคนหรืสัตว์หรือวัตถุประเภทใดที่จะมีความสะอาดสวยสดงงามมีการทรงตัวโดยเฉพาะอ,อย่างยิงย่งร่างกายของคนหรืสัตว์เป็มไปความสกปรกมีมดระกาลีธิหรือมดระคูดเต็มไปหมดมีน้ำเลือดําเหลืองลำหนองเต็มไปหมดพิจรารณารรมาถายกองนี้ให้เกิดเป็นนิพิทาย,ยานคือใช้ลมกิตให้เข้มแข็ง การใชอารมณ์จิตให้เข้มแข็งนะั้นไม่ใช่เป็นนัง่งหลับตาปี๋ทรงชานการอย่างนั้นเป็นการฝึกพระจิตทรงตัวอารมณ์จิตที่เข้มแข็งจริง,รงๆก็มีความรู้สึกตามความเป็นจริงมามีสภาพการดี่กล่าวมาแล้วในนอกจากนั้นถ้าพิจารณาตองน,นี้ก็พิจารณาปฏิว่ารูปของคนและสัตว์ที่เราเรียกันว่ากันห้า นอกจากว่ามันจะมีการสับสกแล้วก็ยังมีความไม่เที่ยงจะมีความเสื่อมไปเป็นปกติในที่สุดมันก็ถึงการสลายตัวถ้าเราเอาจิตปยึดถือในกามาการราอารมณ์หรือกามฉันทะพอใจในความสวยของรูปพอใจในความหอมของกลิ่นพอใจในเสียงเพราะความเพราะของเสียง ต่อใจในรสความอรรถอร่อยของการสัมผัสอย่างนี้เป็นตน้นก็คีดว่าเราโง่เกินไปไปได้พิจารณาหาความเป็นจริงรู้แล้วว่าทั้งหมดนี้รูปเสียงเสียงรสสัมผัสตัวดีมีความสกปรกหน่าสี่อิเิเยนด้วย็นหนอกจากนั้นก็มีการทำ,ทำลายตัวเองอยู่เป็นปกติไม่มีการจรงตัว สำหรับปฏิฆะแล้วก็ใช้สมวิหารสี่ให้เข้าถึงจุดเป็นจับเพื่อดับอภัยทานนี่เป็นเรื่องของสศราฐามีสำหรับอนาธามีไม่ไม่ทำให้ปฏิฆะเกิดขึ้นเลยคำว่าปฏิฆะมีการกระทบกระทั่งอารมณ์ของจิตที่จะกล่าบวิธียังก็ไปถึงกับกโกรธ กโกรดจัดและไม่ถึงกับความกโกรธเอาไว้เพียงว่ากระทบอารมณ์ที่ไม่ชอดใจไม่มีสําหรับเราซึ่งเป็นฌา,า,านนาธานีท่านี้พพรอะไรเพราะว,ว่าเรามีความรู้สึกอยู่ว่าถ้อยคาของคนนิจิริยาของคนไม่ได้สร้างความดีและวว่าสร้างความเลวให้เกิดขึ้นกับเรา เราจะดีหรือว่าเราจะเร็วมันอยู่ในการปฏิบัติของตัวเราโดยเฉพาะฉะนั้นค่อยคำของบุคคลต่างๆที่ชมก็ดีสรรเสริญก็ดีไม่สนใจเราไม่เป็นท่ายขอั้งการมิน,าาน,นทาละสรรเสริญถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของโลกโดยมีความรู้สึกว่าคนที่สร้างความร่าร้อนในทางวาจาในทางกาย ให้เกิดขึ้นกับเราก็คนประเภทนี้เขาไม่มีอิสระในตัวมีปกติในความเป็นธาตทีนี้เราจะต้องมีความรู้สึกเสมอว่าคนพวกนี้เขาเป็นทาตก็ไม่ได้เป็นไทยคําว่าไทยหมายถึงอิสระภาพความอิสระของตัวเองคำว่าทาตในที่นี้ก็เป็นทาตของกิเลสความเศร้าหมองของจิต ล่อยให้จิตก็ะสบหบผเดินอำนาจของอกุศลกรรมไม่มีความเร็วสามหมุนไปเดนได้ของตัณหาเมื่อจิตมีความเศร้าหมองเริ่มไล้อาโกศลก,กรรมจิตของดวงนั้นก็เป็นสภาวะที่จิตจบรกบกลก็เป็นจิตที่เต็มไปด้วย,ยความโง้ปราศจากความผ่องใสในการโ้จิงเหมือนกับในตาของเราที่ถูกเข้าของดำเข้ามาขูด ี่อไม่ทราบความเป็นจริงว่าอะไรดีอะไรชัว่ว่เรื่องคนที่ตกเป็นทาสของกิเลตัณหาอุปาทายคือความยึดมันคิดว่าตัวจะไม่ตายตัวจะไม่แก่คิดว่าความชั่วที่ทําไปมันเป็นผลของความดีเป็นผลของความสุขแต่เนื้อแท้จริงๆมันเป็นผลทําให้เกิดความเล่าร้อนเกิดขึ้นภายหลังคนประเภทนี้เป็นคนที่น่าสงสาร ในเมื่อเขาทาชั่วขึ้นมาแทนที่เราจะโกรธกลับมีความเมตตาว่าน่าที่ได้ <c oughs> ที่คนประเภทนี้กว่าจะเกิดมาเป็นคนได้ก็อแสนลาบากเขายอมไปเกียรกักายขึ้นมาจากนรกจากนรกมาเป็นเปรตจากเปรตมาเป็นทุรกายจากสุกกายมาเป็นสตนิฉันกว่าจะมาเป็นสติฉันได้มาเป็นคน,นก็แสนไปยากแสนยาก เขาเกิดขึ้นมาเป็นคนได้แล้วกัปมาสร้างความชั่วไม่สำรวมกายไม่สำรวมวาจาไม่สำรวมจิตคิดไว้แต่ในด,ด้านอิจฉาดุขยาบกคลอื่นหวังทำลายบุคคนอื่นให้เสี่ยมจากความดีคนประเภทนี้เรารู้อยู่แล้วว่ามีความชั่วล้นจากใจออกมาทั้งกายและวาจา ถ้าจะเทียบกันกับเราซึ่งตรงจิตอยู่ระดับในความดีก็ไปเอาคนประเภทนี้ถ้าจะเปรียบกันไปจะเปรียบกับปฏิชายกับคนก็ยังเข้าไม่ได้เพราะสภาวะที่เขาทำมันเป็นสภาวะกสัตว์นรกเราไม่ถือโทษโทษเขาเราไม่คิดจะทำลายเขาเราไม่คิดจะโต้ตอบเขา แทนที่เราจะคิดอย่างนั้นเรากับสงสารว่อเขาจะโง่เง่าเต่าตุ่อะไรอย่างมาเป็นคนได้นิดเดียวใช้เวลาไม่กี่ปีก็ตั้งหน้าตั้งตาเดินทางลงไปสู่นรกใหม่นี่ทำกำลังใจเขาลังเกิดความรู้สึกแทนที่จะโกรธกจ้คกมีความเมตตาผราณี้เจ้ามีสงสารพระโอกาสมีึม่งทจะเกื้อกูลให้มีความสุข แลเราจะไม่ขาดิสิยาเขาถ้าเขาจะได้ดีก็ยินดีด้วยเราไม่ซ้ำเติมไม่ว่าเขาทำความชั่วที่เขาทำความชั่วแล้วแ,แทนที่เราจะยั่วย่อชั่วมากขึ้นเราเฉยเสียเพราะเราไม่ยอมรับเพราะเราไม่รับเนี่ยปล่อยมันไปนี่คืกว,ว่าพระอนาคามีองค์มษษสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่า เป็นผู้หนักอยู่ในอาิจิตศิกขาหมายความว่ามีอารมณ์ทรงตัวอาิจิตศิกขานี่ตอนจะลืมพระพูดอยู่เสมอก็ได้แก่มีสมาธิไม่นคงจนสมาธิไม่นคงนั้นไม่ใช่เงายามที่เราจะไปนั่งสมาธิหลับตากำหนดรู้เฉพาะให้จิตมันทรงตัวอย่างนี้เปื่อารม ขณะใดที่มีความรู้สึกอยู่เรารังเกียจในรูปของคนละัตว์รังเกียจในเสียงของคนละศัตว์รังเกียจในกลิ่นต่างๆรังเกียจในรสรังเกียจในการสัมผัสจิตไม่มงงสมในกามารมณ์ทั้งนี้เห็นว่ากามารมณ์เป็นปัจจัยของความทุกข์ กลามารมเป็นปัจจัยของความสกปรกโสมมเป็นของน่าเกลียดกลามารมเป็นเครื่องถัวให้เราเกิดแจ่เจ็บตายอยู่ตลอดเวลาเราจะมีแต่ความลำบากยากแค้นเราจะหาความสุขที่แนนนอนไม่ได้ใจคิดไนอย่างนี้เปี่ยนปกติสิ่งที่เราจะถึงหวังนั่นก็คือพระนิพพาน สร้างใจหรือว่าเราพยายามทำรายกามารมณ์ไม่เกิดในรจิตของเราก็เพื่อเป็นการสร้างความเบาให้เขา้าถึงพณิธานเราไม่ยอมรับคำนินทาหรือสังเสินใดๆที่มีอารมณ์มกระทบจิตนายนามีนี้ไม่ทำให้จิตโกรธเพราะคำว่าโกรธไม่มีจะ่เพียงว,ว่าอารมณ์ใดๆเข้ามากระทบปั๊บ ทันมาร่วงหล่นไปทันทีจิตไม่หวั่นไหวไปตามนั้นไม่เฉพาะอย่างิ่งจำถ้อยคำขององค์สมเด็จพระพุทธกวันที่สุภิยะปริพาชกกำนันธรามนกลงกับหลานมีความค่ายเขาม่ความเห็นไม่ข้าสึกซึ่งกันและกันสำหรับท่านลุงนินทาพระราตรายมีพระรพระรุทธเจ้าเป็นตนตลอดขึ้นอย่างร่ว ไม่ได้หลับไม่ได้นอนทั้งนี้พะอไรเราเห็นว่าองค์สมเด็จพระจินาวงค์พะบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายมีความสงบเกินอยาบน่ารักน่าสรกแต่บรรดารุศีขึ้นตนเกลื่อนกลนแสดงการลุกรีลุกรนเล่นหัวกันหยอกล้อกันไม่มีกายสํารวมแทนที่เขาจะเห็นความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสงฆ์ <c oughs> กลับมีอารมณ์อิจฉาที่จยาพระพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายเป็นอนุวาเขาก็เลยนั่งลินทาพระพุทธเจา้าด้วยนั่งลินทาพระสงฆ์ด้วยตลอดที่สำหรับนันทมานกพูทเป็นหลานชายกลับมีคติเห็นพ่อเห็นตรงกันข้ามกับท่านหลกเห็นว่าพระพุทธเจา้าดี เห็นว่าประสงค์ดีมีระเบียบเรื่รอร้อยดีกรับนั่งสรรเสริญองค์สมเด็จพระจินัาสีบริมสาเสนดาตลอดวันตลอดคืนเหมือนกันลุงนินทาพระรัตนไัรหลาน,นสรรเสริญรพระรัตนไัรยอยู่ในที่เดียวกันคนสองคนมีถ้อยคำเป็นข้าศึกสิ่งแกล่กันเมื่อในตอนเชา้าบรรดารประสงฆ์ไปปฏิบัติทราบข่าว จึงเข้ามาเป่าองค์สมเด็จพระพุกวันกราบสูในสงสารตอนนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้แสดงพัรมเทิสนาณบรรดาประสง์ทั้งหลายว่าพิจเ,เวดูก่อนัีสหลายนินทาประสังสาเป็นโลก,กธรรมดาแั่ถือว่าเป็นธรรมดาของโลกคนที่เกิดมาในโลกทั้งหมด จะคนการนินทาไม่มีตามพระบาลีว่าจิโลเกะนินทโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีเลยโลกเช่นนั้นพวกเธอทั้งหลายจงอย่าสนใจกับคำนั้นเสืิญและคำนินทาเราจะไม่ชั่วแม้เมื่อเราทำความดีมีช่ำยเขานินทาเราก็จะไม่ชั่วไปตามคำเขาว่าถ้าเราเลว เขาจะสังเส้นเราเพียงใดก็ดีเราก็จะไม่เลวไปเางเขาเราก็จะไม่ดีไปตามคำสังเส็นนั้นเพราะเธอทั้งหลายจงอย่าสนใจกับคำนินทาในสังเสจนทีอว่าธรรมดาคนสัตว์ที่เกิดมาในโลกต้องมีสภาวะกระทุกกระทามแบบนี้ทั้งหมด และองค์สมเด็จพระบรม,มา,าสดาก็ทรงและนํนำบรรดาู้สุทังหลายทรงอารมณ์จิตไม่ยอมรับพแต่ททสรสมใดยการทั้งคํานินทาและสนเสริมคําว่าไม่ยอมรับก็คือไม่สนใจนินทาก็ช่างสนเสริก็ช่างตั้งหน้าตั้งตาทำความดีเอาไว้นี่เป็นอันว่าเราเก่งในด้านเห็นว่าคนอื่นเขาเลว เรืความว่าเราจะไม่ยอมเอาทองเข้าไปเฉียดสีกับองจาระหรือว่าพุทิโบราณบอกว่าไม่ยอมเอาพิมเสนไปแลกเกลือเอาเนื้อไปแลกหนังพิมเสนข้ามันสูงกว่าเกลือเนื้อข้ามันสูงกว่าหลังทีนี้เมื่อเราสงอารมณ์จิตให้ได้ความดีเห็นคนอื่นเขาทำความชั่ว เราก็ปล่อยให้เขาชั่วไปแต่ฝ่ายเดียวเราไม่ยอมชั่วด้วยในขณะที่เราไม่ยอมชั่วดนะ้วยในจิตเราก็ไม่สนใจในความชั่วของเขาเขาจะเป็นแลนเต็งกาเป็นประการใดแล้วก็คิดว่าเขาตั้งใจไปในรกก็แช่งเขาเถอดเราไม่ไปกับเขาใจเราสบายที่ต้องมีอารมณ์จิตสบายแบบนี้มีความรู้สึกหยุดเสมอยด้วยจิตของเราเป็นสัข เป็นความสวยวสวยวดงามกระรูปสมนมพันต่งตางๆเห็นปับค,ความรู้สึกเกิดทันทีเพราะสภาพของรูปนี้มันเป็นอสุภสัญญาหมายความว่ามันเป็นของสกปรก,กต้องมีสติสัมปชัญญาคุมตามปกติแล้วก็ตับอารมณ์คำว่าสวยสดงามออกได้จริงๆ โดยพิปานนาเห็นว่าร่างกายของคนและสัตว์แม้แต่พวกเราก็ตามมันไม่ได้อยู่ในอำนาจของเรามันไม่ได้เป็นทรัพ์สินของเรามันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีหน่าที่จะกครองมันร่างกายของคนทุกคนต้องกายความสะอาดอี่อยานชสอร่างนา,า,ากายภายนอกคือผิว แต่แล,แล้วมันก็สปกปรกปในเหงงือดใครมันทำร้ายญญาากันตลอดวันแต่ถ้าว่าเองเหงือดใครที่มันสกปรกมันมาจากไหนมันมาจากภายในพา,างกายพาะใจกายเตรียมไปส่วนสกปรกทั้งหมดหาอะไรสะอาดไม่ได้เลยที่ทำความรู้สึกให้มีความเข้าใจตามความเป็นจริงนอกจากสกปรกแล้วมันมีความเกิดขึ้นในเบืนน้องต้น ถ้มีความแปรรวนเสื่อมไปไปทนงกลางมีการสลายตัวไปในสุดในเมื่อมันพังเรายึดมีร่างกายของเราก็เป็นเราเป็นของเราก็ดีไปสิยารักร่างกายของปนคนอื่นก็ดีในที่สุดร่างกายในสองประเทนี้ก็ไม่สามารถแะควบคุมไม่ได้มันสลายตัวในที่สุดก็ไม่ใช่เรื่รองอะสมบัติของเราสักอย่างเนึงเป็นอันว่า มันเป็นสมบัติของโลกจิตเป็นที่อาศัยเป็นเป็นผู้อาศัยร่างกายควกคราท่างนั้นฉะนั้นเราจึงมีความสุขหรือความทุกข์ก็ได้อาศัยกันในการชำระจิตถ้าจิตก็เราสกปรกจะมีความหลงไหลฝ่ายฝันได้รูปโสมนมพันต่ายขึ้นต้นต้นอ็ดีจิตพวกเราจะรับจากปณิฆะความกระทบกกระทั่งทางจิต แล้วราได้ความดีคือความสันเถิญให้ได้ความทักวคค์คือการเดินทางก็ชีวิตจิตของเราเหลวมากเกินไปจิตใจของเราน้อมไปในอบายภูมิที่เราต้องพยายามรู้ตัวอยู่เสมอพยายามเปน็นนามติดของเราไว้ดูจิตดูจิตข,ของเราอย่าไปดูจิตคนอื่น นทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่พระทุกองค์เลนทุกคนเราพูดกันในตอนเย็ยนทุกวันก็มีพรมิหันตีปเป็นอคติสีทรงอิธิบาสีนี้ถ้ามีพูดกันอย่างนี้อยู่ตลอดวันทุกวันและยังมีอารมณ์เลวก็วินาศเสดายใหญ่ด้ยวยเว่าท่านหลายๆก็ต้องกลับไปสู่นรกใหม่ ยื่นตัวมีความรู้สึกใจประนามใจไว้ประโัติอย่าท่านนองตนว่าเป็นคนดีถ้าเรารู้สึกว่าเราดีเมื่อไรก็ควทราบว่านั่นเราเลวมากเกินไปสําหรับที่คนอื่นเขาจะยอมรับรับถือว่าเราเป็นคนดีอยู่บ้างคําว่าดีอยู่บ้างไม่มีสําหรับคนที่รู้สึกว่าตัวดีทั้งนี้เพราะอะไรเพราะไอ้คำมารู้สึกว่าตัวดีนี่มันเป็นมานาะกิเลส แล้วมันก็แบกความชั่วเข้าไว้ทั้งหมดอมความชั่วเข้าไว้ทั้งหมดระคับระครองความชั่วเข้าไว้ทั้งหมดท่านี้พออะไรต้นเราไม่มองตัวเลวมันก็รับเองเอาความเลวเข้าไว้เต็มใจเต็อมอารมณ์ของใจแต่เม่มีความรู้สึกว่าตัวเขาว่าดีจะไม่มองความชั่วของตัวก็เที่ยวเกลียดชีวบ้านแฉขใายชาวบา้านทำลายความสุขของชาวบ,บา้าน และอาการอย่างนี้จทราบว่นนีจิเลตมันมันล้นใจมาถึงกายระวาจาเร็วเขินพอดี <สะ S 1> และเมืม่ออารมณ์มจิตที่มาได้แล้วก็จงภารนาไว้ว่านนรกเป็นที่อยู่ของเรานี่นานหลายแสนกับที่เรากลับจะจมกลับมาเกิดเป็นคนได้ ถ้าเรามีความพอใจก็จงสร้างความเร็วอย่างนั้นไว้เป็นปกติสังคมเป็คนดีเขาไม่ยอมรับสักวันหน,นึ่งเามาเขาก็คงจะไล่เราออกไปจากสังคมนั้นก็ไม่มีใครเขาปรารถนานอกจากเขาจะไล่เราไปก่อนที่เราเขาจะไล่เราก็ไม่ถึงความร้อนใจ ในเมื่อคนบคนุคคลใดก็ตามเขาพูดเึงความเลวขึ้นมาเมื่อไรเราก็สเสียใจเ่อนั้นคิดว่าเขาด่าเราโดยความจริงไม่มีใครตัวดา่าเขาก็นมว่าความเลวมันเป็นของไม่ดีเรามีสภาพเป็นวัวสันหลังบาพอเขาพูดเข้ากระทบนิดก็ขเข้าใจว่าเขาด่าเราเรื่องอย่างนี้มันเป็นความเลวของเรา ความเร็วนี้จะนำเราลงนรกก็ต้องเป็นเศษเสื่อกายเป็นศษเศษชานกว่าจะมาเป็นคนที่มีสติสัมผัสญาตประกอบเปสมาชีวะสมาธิิเป็นของยากน่าเสดายการเวลาที่เราพยายามทำความดีเข้ามาเกิดจึงคนนี่จุบรรนมตนไม่เป็นกปกติอย่าชมตัวเอง แล้วก็จงรู้ตัวเองรู้ตัวไว้เสมอว่าเราเลวอยู่เสมอเราจะระมัดระวังความเลวไม่เกิดขึ้นจะทำลายไม่ใิ่จะส่งไว้เแต่ความดีจุดแห่งพระนาคามี้ก็คุมจิตไว้ว่าเราจะไม่เห็นว่ารูปใดๆเป็นของสวยไม่มีความรู้สึกว่าเสียงใดๆมีความไปเลาะจับใจจนลืมไม่ลง จะไม่ติดใจในสิ่งใดๆเพราะว่าสภาพมันสลายเสวง่ายจะไม่หลงไหลไปฝันในรถเทารถไม่มีความหมายผ่านลินแล้วก็หายไปจะไม่มีความต้องการสัมผัสใดๆใ,ในระหว่างเปรียเพราะร่างกายคนแต่ละคนสกบหลบเราไม่ต้องการเพราะร่างกายทุกร่างกายร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาก็ดีมีสภาพเหมือนผงใสมุจจาระ เล่หถุงมันก็บาแสนบากลิ่นไอความซึมซาบของอุจาระมันซึมออกมานอกถุงแสดงว่าเป็นเสียงหน้าแระงเสียดตัดอารมณ์นี้แส้นได้เปิดหนัาสมถะคือกายกตาสติและสภกรรมฐานแต่ตัดอารมณ์มีความต้องการอด้วยสกายญติสิอว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่เราไม่ใช่เขา,ไม,เาไม่ใช่ของเาขา มันเป็นเรืนองอาศัยของปิดโชคลาภทอนนั้นชำระปิดให้ทองใสถ้าจิตใจพวกเรารักษาอารมณ์อย่างนี้ได้เป็นเอกาตาลมโดยไม่ต้องระวังและรักษาอารมณ์ความโกรธความย่ำยความไม่พอใจในท่านี่ทำได้ที่เกิดขึ้นกับเราโดยมีจิตมีความสุขตับฟังคำพันั้นเสงก็ไม่สนใจตับฟังคำนิทาว่าร้ายเจตีก็ไม่สนใจ อารมณมานสบายมีความสุขมีสินบริสุทธิ์มีความเคารพในพระราสนรัยมีกำลังใจไม่ติดอยู่ในคว,ความโลกความโรดความหลงที่เป็นอารมณ์อยากมีกำลังใจไม่สนใจการกสมโนผมันไม่มีความพอใจในระหว่างเกิดจิตใจของเราไม่หาเหตุในการกระทบจิตคือไม่มีความหวั่นไหวไปสังขารเสถีายายาน คือมีความวางเฉยเป็นปกติอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นปกติไม่ใช่ขณะใดขณะหนึ่งไม่เกิดขึ้นเมื่อทรงอารมณ์อย่างนี้ได้ก็ชื่อว่าเราเป็นพระโสดาปภิพุเป็นพระญาติบุคคลที่ไม่ต้องกลับพาเกิดขึ้นมษย์ตายจากคนไปเป็นเทวดาแล้วผมแล้วก็ผ่านหมดนั้นพรบัรดาด่านพุทธบริษัททุกท่าน คำใดที่เม่งกล่าวตอบไปงหมดเวลาเสร็จแล้วต่อี่นี้ไปเขาบรรดาท่านอย่างายสร้างกายให้ตรงดำรงจิตให้ใหม่กำหนดรู้ลงไม่ใจเขาออกใช้ธรรมภาวนาและพิจารณาตามอัธยาสายเช่งกว่าจะได้ยินท้นญาณบอกหมดเวลา